เพราะผมพันตำรวจโททิเนศดาวเรือง รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษได้นำกำลังพลข้าราชการตำรวจสังกัดงานจราจรของตำรวจภูธรภาค 3 ประจำปีงบประมาณ 2564 จำนวนสิ้น 200
ไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์ผู้กำกับ
ขออนุญาตนำเรียนวัตถุประสงค์โครงการทดสอบความรู้กฎหมายจราจรและทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ประจำปีงบประมาณ 2564 2. เพื่อเสริมสร้างพัฒนาร่างกายจิตใจ ให้จำนวน 275 นาย ประกอบด้วยหัวหน้าสถานีตำรวจ จำนวนในการจัดโครงการครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่ และ ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดและให้
นะครับรองผู้กำกับสารวัตรเพื่อนตำรวจที่รักทุกท่านนะครับ ตามที่ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติ ได้มอบนโยบายไว้นะฮะ อย่างหนึ่งของ ที่ท่านมอบไว้ก็คือ การเพิ่มพูน ส่วนตัว หลายอย่างที่ผ่านมาประสบการณ์ก็คือเรานำมาขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะครับ ของกองบัญชาการนะครับ ได้ตั้งเป็นคณะกรรมการสถานีนะครับ ก็เช่นกันสารวัตรสวปสวจราจรนะฮะที่ทำหน้าที่ตอบลูกน้องถามมาตอบชัดเจนเฮ้ย ผู้กำกับคิดว่าเฮ้ยลองคิดว่าไม่เอาเราต้องเป๊ะเลยนะครับที่การเพิ่มพูนความรู้นะครับหลายจังหวัดที่ผ่านมานะฮะก็ ถือมียโสกับอำนาจเจริญจาก แก้ตัวแล้วก็ ยังตกอยู่เราบอกตำรวจว่าเฮ้ยไปอ่านหนังสือมา จะมีการสอบอย่าว่าแต่พวกท่านเลยครับผมเองผมก็ถ้าไม่อ่านมันจะมาตกแน่นอนนะครับรางวัลอะไรให้นะครับส่วนใครตกเนี่ย ตอนแรกเราก็จะทำรายงาน นะครับมีเวลาชั่วโมงครึ่ง ทบทวนได้เยอะแล้วก็พอที่จะหันไปถามเพื่อนได้บ้าง นะ เพราะว่ามันเป็นข้อสอบกับโอเปนบุ๊กเราไม่ว่ากันแต่ระวังอย่างระวังเพื่อนผิด เราถูกกับหันไปถาม
เกษียณปีนี้นะฮะ อ๋อ ก็ดีครับ อยู่ต่อ
1 ชั่วโมง50 ข้อ โอ้เร็วเหมือนกันนะ เดาผิดหมดนะ ไหนใครตั้งใจว่าจะเดาบ้างมีไหม ไม่มี
พลาดการสอบทดสอบเมื่อวานเนี่ยนะวันก่อน เมื่อครู่เห็นยืนอยู่ข้างหลังนี่แล้วก็ อาจจะไปทำภารกิจส่วนตัว ผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเรื่องที่ดีผมว่าเท่ารุ่นเลย <laughs> คาดหวัง ว่าไม่เต็มหรอก นิยัตนี่น่าจะ37